สวัสดีครับพ่อรีคร
สวัสดีคัรับ
บ วันนี้มาตามในทาง เลขรวมน้อยพ่อรีเก่าเนาะพ่อรีเนาะ
ครับ
เลขหาเลขต้องเศร้าเอาเงินนำมาแลง
ครับ
ครับคอนเซปต์นี่ก็ยังใส่ดีๆเก่าแล้วป่ะ
ครับครับ
อืม ก็ถือว่า
บ่แม่นเลขมันเข้าดีนะมัน มองนี่บ่มองว่า
หม้อง
เออ
หาเลขยามมื้อเช้านี่บ่
หาเงินน่ะติ
เราเศร้าเลยเด้
อืม
ถือว่าเขาดีเนาะพอลี่เนาะ
ครับยังบ่ทันได้หลุดดอกเป็นจันติดตามอยู่
เออ เอาละครับให้โชคให้มากันใส่สงกรานต์
ครับ
นะครับสงกรานต์นี่ก็สิได้มีเงินใส่เนาะผู้ใดติดตามประจำ เอาโชว์ผลงานนะพอของวัน
ของเมื่อวานนี่ครับ
อืม เอานะครับก็เขาเฉพาะคิดสามหกนะครับ ปกติหกสี่ วีพีเก้าหกนะพอลี่
ครับครับ
นะครับผมก็ ผู้ใดตัด ดีๆก็จะมีโชคกันนะครับอืมบางที่ทั้งครูตัดอาจจะตัดว่าเขานะแต่ว่าพี่น้องไปตัดถือเองก็มีนะพอลี่เนาะ
ครับครับ
อืม ถือว่าสุดยอดคือเอาสำหรับในทางของพอลี่นะครับ วัน ก็ถือว่าเขาดีนะครับนะสนใจเลยนะครับสำหรับรวมน้อย ผู้ใด ตามเสมอก็สิได้มีโชคกันเนาะพอลี่เนาะ
ครับ
รู้สึกว่าพอลี่ก็เฮ็ดมาประมาณ โดนแล้วเนาะพอเนาะ
โดนเติบแล้วครับ
โดนแล้วแต่ว่าเฮาที่นับสถิติกันนะครับนี่ก็พักหลังเนาะพอลี่เฮานับกันเนาะ
ครับครับ
ก็ เลข จักเดือนพอเดียวสองเดือนหรือสามเดือนละ
สองสามเดือนนี่แหละครับ
สองสามเดือนเนาะเขาต้องรุดมือสองมือเนาะ
ครับ
อืม ส่วนใหญ่ก็สิเข้านะครับ พอเขาหนึ่งเขาสองเขาสามนะครับห้าเดียวกันจนไม่มีวันมาเขียน
ครับ
แม่ตุ้ยว่าตัดหน้าปกพุทธยอเรียกไปใส่ซั่น
แลงเทียซื้อตัวเดียวไปถือสามเทียพุ่นก็มี
เออแม่นนะครับ เอฟซีมันกระทักมาโอ้ยใช้ได้หาสามเปอร์เซ็นต์มานะครับ
หาสามมันเข้าสองหม้อง
เขาสองหมองกันสิละครับแต่ไม่ได้เขาเป็นหมองสองหมองสามหมองมันคุ้มเด้อว่าเลย
แม่นแม่น
นะครับ แต่ว่าก็ต้องทำใจจะหน่อยเนาะเพราะว่า
มื้อวานนี่ให้หกหกไป
อืม
มันหมุนหัวมันเก้าเก้าซะเลขเบิ้ลก็ได้
เด้ โอ้เนาะ
เลขเบิ้ลนี่เป็นคันพูดชื่อเลขเบิ้ลนี่เป็นตา
กลับเอานะพี่น้องนะ
แม่นให้กลับเอามองจังซั่น
กลับไปมีเก่ามีเฮาก็กลับเอาเองนะครับ ผู้ใดมักผู้ใดก็ เออมื้อนี้มักเก่าไว้สิ
เออ
พอเรียกให้มาหกสิครับเองสินะว่าเรียนะ
แม่น
นะครับ เพราะส่วนใหญ่ก็ มันเป็นกันถอดรหัสมาเนาะพอลี่เนาะถอดเองได้ก็วางซั่นเนาะ
ครับครับ เลขเบิ้ลนี่มันก็
อืม
บ่ได้อันนั้น
เออ ถอดจังได๋ครับ ถอดจังได๋ก็ไปจังซั่นนะครับ
เลขเบิ้ลมันเห็นนั่น เลขเบิ้ลนี่มันบ่ได้ลงทุนหลาย
มันมาดี เออนะครับ รวมน้อยเนี่ยมัน มันเบิ่นมาดูเด้นะครับ เอาพอที่โชว์ของ วันที่สิบสามพี่น้องเบิ่งนะนะครับ
วันที่สิบสามสงกรานต์ปีนี้ก็
อ่า
ร่ำๆรวยๆเฮงๆกันครับ
กับมีรับสตาร์เฉพาะกิจกาชาตินะครับ ศูนย์เจ็ดสี่หนึ่ง แล้วก็ มีเบิร์ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะพอลี่เนาะ
ครับ
ขึ้นยังไงนะพอ สองเก้าเจ็ดสามนะครับอืม ชัดเจนเลยนะตอนรับตัวเลขเด้อนะครับ อืมตัดเอาผู้ใดตัดเก่งนะครับ บางที่หมอรวยแม่ตุ้ยอาจจะตัดว่า ถือใจก็ตัดเอาเองนะพอลี่เนาะ พอเลขมันมีสองชุด ชุดละสี่ตัวนะพอลี่
ครับ
หมอรวยตัดก็ไม่ตุ้ยตัดกันประมาณเก้าตัวสิบตัวเลยล่ะนะครับ แต่ว่าพี่น้องผู้ใดอยากตัดเองก็ตัดได้เลยนะครับ
เดี๋ยวจะฝ่าถ่ายอันนี้อยู่
ครับ
เดี๋ยวเพิ่นถ่ายแล้วกัน
เอาลงเลยพอนะครับอืม
ครับ
เอาผู้ใดตัดบ่เก่งก็เบิ่ง
ไปมากระซิบตรงนี้จังได้จังได้ประกอบเรื่อง
เพิ่นถ่ายอันนี้อยู่เดี๋ยว
เออผู้ใดตัดบ่เก่งก็เบิ่ง
เดี๋ยวนั่งถ่ากันถ่ายอันนี้กัน
เออ ผู้ใดตัดบ่เก่งก็เบิ่งหมอรวยกับแม่ตุ้ยล่ะเอานะครับเบิ่งนะครับ เบิ่งไว้พี่น้องนะครับ อืม อันนี้ตัดตาม ความเบิ่งมาหลายงวดเนาะวันมักเป็นลักษณะนี้นะครับ บางทีมันก็บ่บ่ไกวแบบนี้หรอกแต่ถ้าพี่น้องลองซับเอาเองก็ได้นะครับมีชุดบนศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งเนาะตัดให้ศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งนะครับส่วนรวมน้อยเนี่ยก็สองเก้าเจ็ดสามนะครับตัดให้สองเก้าเจ็ดสาม สองเจ็ดเก้าสาม เก้าเจ็ดนะครับเลขเบิ้ลหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดนะพอดีเนาะ
ครับ
ก็คงจะมีโชคกันคือซุมื้อเด้อนะครับสำหรับวันที่สิบสามเนี่ยใครโชคให้มันให้มีเงินเที่ยวใส่สงกรานต์สุขทุกคนเด้อนะครับ ผู้ใดมักก็เรียกเอานะครับไอ้โชคโชคมันมันกัน นะครับ
นี่ครับ
แคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ
แคปหน้าจอไปครับ
อืมเพื่อผู้ใดมัก
มื้อ เลขเบอร์นี่มันได้ลงทุนหน่อยมันก็มาเรื่อยอยู่ช่วงนี้ก็ได้
อืม แม่นอยู่พอ ช่วงนี้ว่าคอยถิ่มไปไกลได้เจ็ดเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งหนึ่งมาดูเด้ อืม
เอาแม่มันบ่อยู่ติเฮือนน่ะ นี่
ตามหน่อยก็มาเรียนน้ำอืม
เขามาขอเงินไปกินก๋วยเตี๋ยวหั่น
เด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นถ่ายนี่อยู่กันสนอกเพิ่นถ่ายแม่มันบ่อยู่ติซั่นเด้
เออ ครับผม พอลี่นี่เด็กน้อยคือทอดดีเด้ ไกลแล้วก็คือทอดลูกหลานนะครับ <laughs> ผมเขียวเบิดมากบ่พ่อเขียว
เพราะว่า
บ่สิถ่ายอันมันคลิปสั้นอยู่เป็น
ยังครับยัง
เด้
ก้อน
โอ้เป็นก้อนคุรุคุรุเด้
เออ หาหกหน่วยอยู่จุดเดียวนั่นน่ะ
ดอกว่าซั่นกำลังหลายดอกมันกำลัง
อยู่หม้องเดียวนั่นล่ะ
เออเนาะ เขียวผ้าแรกมานี่ตัวเนี่ย
หน่วยนั้นน่ะมากินกินสามคนเนาะก็ยังสิบ่หมดหน่วยบักใหญ่เนาะ
เออ บ่หวานแห้งบ่พอลี่
หวานอยู่เดะมันแซ่บ
หวานดีเห็นบ่
เนื้อมันหลายแหม
อืม
เนื้อมันหลายหลาย เนื้อมันนุ่มๆซั่น
เราเอานะครับก่อนสิลงคลิปก็ ชมตัวเลขเท่านึงครับ
ซึ่งตัวเลขของ หมอรวยรู้หมอรวยก็จับจริงเนี่ย
อืมครับ เลขจับก็ตามนี้เด้อนะครับ อืม อีชุดบนชุดล่างเนาะนะครับ ชุดบนส่วนใหญ่จะเป็นลาสตาเฉพาะกิจกาชาตินะครับชุดล่างรวมน้อยจะมักเป็น วี พี พิเศษปกติแต่ว่าทั้งเก่าโตเนี่ยสามารถซับขึ้นบนล่างได้เบิดนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่มันเป็นลักษณะลีนะครับ ก็บางครั้งชุดล่างก็ไปขึ้นบนเนาะ
ครับ
ชุดบนก็ลงล่างนะครับ เอาไง มันจะมีอยู่ประมาณเก้าคู่นะครับที่ตัดให้ กับเบิ้ลเนี่ยเป็นสิบเอ็ดโตนะครับเนาะก็สามารถเรียกซื้อได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ แล้วก็สามารถตัดเองจับเองได้เพราะว่าตัวแดงนี่คือเป็นตัวชุดหลักของเพิ่นนะครับเราสามารถตัดเรียนเองได้เลยนะพอลี่เนาะ
ครับครับ
แต่จังศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งนี่แหละแล้วก็สองเก้าเจ็ดสามนะครับก็ตามนี้นะครับ
ครับเอาครับหาปลาคอนมาให้แล้ว
ตัดเอาเองเลยนะครับ พระคอนนะครับพอลี่ว่า
คิดว่าคอนปลาคอนเตือนเห็นแล้วว่ามันอยู่หม่องไหน
อืม จับเอาเลยพี่น้องนะครับผู้จับเก่งนะครับให้โชคให้มาให้สงกรานต์สุขสุขคนเด้อนะครับพออื่นเงินใส่พอได้อยากสนับสนุนค่าประกันดินสอพอลี่นะครับมีโชคอะติดต่อมาเด้อนะครับ ตาม เบอร์โทรมาเลยนะครับศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดแปดแต่ก็ติดต่อแม่ตุ้ยมาได้คือกันนะครับ อืมแม่ตุ้ยจำเบอร์โทรของได้ปะ ฮะ
เบอร์โทรเจ้าของ
เออ
จำได้อยู่
เอาบอกซื้อพี่น้องฟังนะครับมันโทรมาถาม
ศูนย์หกห้าศูนย์เก้าศูนย์สามแปดสี่แปด
นะครับ
เบอร์โทรแม่ตุ้ย
ครับผู้ใดไม่เห็นช่องแม่ตุ้ยก็ถามมาอยู่ไม่เห็นช่องแม่ตุ้ย ก็เข้าไปติดตามว่าช่องแม่ตุ้ยรวยรายวันนะครับ มีบางคนอยู่ปัญหาว่าพ่อ ว่าไปติดตามให้หาได้ก็บ่พอก็ว่านะครับ เดี๋ยวมาลังพอลี่เขียนใส่ให้ได้เอากระดาษมาโชว์เลย
อืมครับครับครับ
เอ้ย แม่
แม่นอีหลีเด้
แม่ตุ้ยรวยรายวันดูสินะบางคนพิมพ์มาถือว่ามันเว้นมันวักบ่นะ เว้นกลางหรือติดกันดูสินะบางคนก็จะว่าเข้าใจเฮาตัวเบิ่งในช่องเฮาก่อนว่าเฮาเขียนแบบใด เฮา เว้นวรรคก็ถือให้เนี่ยหาเอาพอเนาะนะครับ เอาขอบคุณพอลี่หลายๆนะครับที่แบ่งปันทางโชคๆมันๆสุขผู้คนสวัสดีครับ อืม
อืมถุยเวลานั่นตัวเขียนลงของตัว
อ๋อบ่ต้องเข้านั่นตัวเข้าหม้องแว่นตาจั่งเห็นไง
เออเฮากดวงกลมเลย
บ่เบอร์โทรของตัวแหมมันบ่มีเลย
อืม กดวงกลมแล้วเฮากับพิมพ์หา แม่ตุ้ยรวยรายวันติดกันวะเลขติดกันวะ ติดหรือเว้น
เว้นเว้นอยู่
เว้นอยู่เนาะ
อืม
อ๋อแม่ตุ้ยแล้วก็เว้นจังหน่อย
อ่า
เว้นแล้วก็รวยรายวันเนาะก็สิประมาณนี้เนาะ
เอาเรากดเข้าไปในแว่นตา